สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ พี พี เอฟ ซี ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัว VL ครับ หรือ VL Enterprise ภาพใหญ่ครับ ใน Time Frame Month นะครับ VL เนี่ยเข้าตลาดมานะ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ จากนั้นเนี่ยย่อตัวมาเนาะ มีการย่อตัวลงมาครับ แล้วก็ขึ้นไปนะ หนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ ราคาสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามบาทยี่สิบสี่ นะครับ จากนั้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะ ปี สองพันสิบเอ็ด แท่งนี้นะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงแล้วนะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวๆประมาณบาทสิบห้านะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูอัตราการลงเขานะครับว่าเขาลงมาแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮสูงสุดนะ มาถึงโลที่ต่ำที่สุดนะ ตอนนี้เนี่ยแท่งนี้นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมนะ ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แท่งนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูแนวรับแนวต้านเนี่ยครับว่าราคาบาท สิบห้า สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ขออนุญาตขยาย time frame ไปใน time frame week ครับ เพราะจะได้เห็นจุดที่เป็นนัยสำคัญนะครับ ได้ชัดหน่อย อ่า ผมใช้ high สูงสุดที่ตรงนี้นะครับ สามบาทยี่สิบสี่ แล้วก็ใช้ low ก่อนหน้าเลยครับ ตรงนี้ครับที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์ครับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตขยายนิดนึงครับ จะได้เห็นได้ชัด สองบาทสามสิบแปด สตางค์ อ่า โอเค แท่งนี้นะครับ โล ใช้โลแท่งนี้ ทีนี้เรามาดูการลงเขานิดนึงครับว่าเวลาเขาลงเนี่ย ราคาเนี่ยไปตามเส้นนัยยะไหมนะครับ ก็คือเวลาลงมาเห็นไหม มาชนเส้นแถวๆ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แท่งนี้ออกอาการนะ แล้วก็มาเล่นในกรอบนี้ครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งลงนะ และก็ขึ้นนะครับ สายฟิโบน่าจะมารอรับตรงนี้นะครับ ได้หนึ่งช็อตนะ จากนั้นราคาเล่นอยู่ในกรอบนี้พักหนึ่งพยายามกลับไป test แถวๆราคา สอง บาทนะ สอง บาท ที่เส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เอาไม่อยู่เนาะ หลุดเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด มาเลยนะครับ ที่ราคาบาท หกสิบ บาท แปดสิบหก สตางค์นะครับ แล้วก็มา test แถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยตรงนี้ จากนั้นเนี่ยราคาพยายามกลับขึ้นไป test แถวๆเส้นลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ที่ราคาบาท แปดสิบหก อีกครั้ง แต่ว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็กลับมาย่ำแถวๆเส้นหนึ่งร้อยนะครับ ที่ราคาบาท ห้าสิบสี่ นะ จากนั้นเอาไม่อยู่ครับ หลุดเนาะ หลุดก็กลับลงมาแถวๆเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เลยนะ ตรงนี้นะ เส้นลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ลงมาเล่นในกรอบนี้นะครับ สายฟีโบก็แน่นอนครับ น่าจะได้ตรงนี้ไปหนึ่งช็อตนะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยนะฮะลงมาเล่นในกรอบนี้แหละ จากนั้นเขาพยายามกลับขึ้นไป test เส้นหนึ่งร้อยอีกครั้งนะทีนี้ test ผ่านนะครับก็ไป test เส้นลบ หกสิบจุดแปด ตรงนี้นะครับที่ราคาบาทแปดสิบหกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ผ่านพอไม่ผ่านก็ลงมาย่ำแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยนะครับที่ราคาบาทห้าสิบสี่สตางค์ จากนั้นราคาหลุดลงมาครับแล้วมาย่ำที่ เส้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะครับที่ราคาบาทยี่สิบสอง แล้วก็โอกาสเห็นไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาทำหลุดลงมาเลยแล้วกลับขึ้นไปย่ำ พยายามย่ำใหม่นะย่ำให้อยู่แต่ทีนี้ไม่อยู่พอไม่อยู่เสร็จเขาหลุดเลยนะหลุดแล้วพยายาม test นะ test ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ลงมาที่เส้นลบสองร้อยเห็นไหม ตรงนี้นะผมมองว่า ราคาค่อนข้างที่จะอยู่ในกรอบเส้นนัยยะตลอดนะตัวนี้ จากนั้นเห็นไหมครับเขาขึ้นไปที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดอีกครั้งหนึ่งนะแถวแถวบาทสอง ทีนี้เขาผ่านโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมเขาไป ไปเสร็จก็เอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ test ครั้งที่หนึ่งนะ test ครั้งที่สอง ผมมองว่า test ครั้งที่สามนะแล้วก็ test ครั้งที่สี่ละแต่ไม่ผ่าน ตอนนี้ราคาอยู่ที่บาทสิบห้าสตางค์ครับเดี๋ยวมาเรามาดูกันครับว่า ราคาเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับถูกแพงยังไงนะไปดูเรื่องของ อ่า งบการเงินกันครับ ไปดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับ VL Enterprise นะ เขาทำธุรกิจอะไรนะครับก็คือบริษัทของเขาเนี่ยประกอบธุรกิจให้บริการขนส่ง ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับผลิตภัณฑ์ เคมีภัณฑ์โดยเป็นการขนส่งทางทะเลซึ่งสินค้าหลักแบ่งออกเป็นห้าประเภทครับได้แก่ น้ำมันดิบครับน้ำมันเตา น้ำมันใสน้ำมันหล่อลื่นและ น้ำมันปาล์มครับห้าประเภทนะครับสินค้า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันครับงบการเงิน งบการเงินครับไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบห้า ล้าน ตรงนี้ผมมองบวกนะครับหนี้สินเนี่ยเนื่องจากไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ผมมองว่าดูดีครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะตรงนี้ ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับเนื่องจากเห็นไหม เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเพิ่มขึ้นทุกปี รายได้รวมครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้าน สำหรับ เรื่องของรายได้รวมก็ถือว่าดูดีครับเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับตรงนี้สวยครับ กำไรสุทธิครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะตรงนี้ เอ่อถ้าดูจาก กำไรสุทธินะครับ มีปีหกสามนะที่โดดเด่นที่สุดนะครับนอกนั้นก็จะทรงๆตัวเนาะ แล้วก็มาเพิ่มขึ้นนะครับช่วงปีหกหกนะ ปีหกสี่ หกห้าเนี่ยทรงตัวนะครับมามีปีหกที่เพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ หรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมยังมองว่า ราคา ซื้อตอนนี้นะครับยังคงแพงกว่าเจ้าของครับแน่นอนเนาะแล้วก็มูลค่า ของหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเนี่ยแต่เราต้องจ่ายซื้อตอนนี้ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ผมยังคงมองว่าแพงอยู่นะครับ แน่นอนครับไม่ใช่หุ้นที่ต่ำบุ๊กนะ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ซื้อตอนนี้ที่บาท สิบห้า นะ ผมยังมองว่า ราคายังคงแพงอยู่เนาะ ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย หรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ จากหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเช็ค ในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมยังมองว่ารายย่อยยัง ยังอยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับ เริ่มเริ่มที่จะน้อยแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของรายย่อยเนาะที่อยู่ในหุ้นตัวนี้นะ เพราะว่าเกณฑ์ของผมเนี่ยผมชอบให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจาก ในสตรีมมิ่งนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ทิศทางเริ่มจะน้อยแล้วนะ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ ไปดูเรื่องของอ่างบกระแสเงินสดนิดนึงนะครับ งบกระแสเงินสด เรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ มีการลงทุนทุกปีนะครับ ตรงนี้เนาะมีการลงทุนทุกปี แล้วก็ในส่วนของ เรื่องของอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุด แปด เท่านะ ศูนย์จุดแปด เท่า ผมมองว่าไม่ถึงหนึ่งเท่านี่ก็ถือว่าดูดีนะครับสำหรับ ตัวนี้นะ ทีนี้ครับ จากกราฟครับและงบการเงินนะ ผมมองว่าราคาจุดนี้นะครับยังเป็นราคา ที่แพงอยู่นะที่บาทสิบห้าสตางค์นะครับ ในส่วนของสายสะสมเนี่ยผมอาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับเนื่องจาก มีจุดนี้นะครับที่ เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับตรงนี้เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหนึ่งจุดนะที่ผมมองว่า ยังคงแพงอยู่นะครับแล้วก็จุดที่สองนะครับก็คือเรื่องของ Price per book แล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับที่ เปรียบเทียบแล้วก็ยังคงแพงอยู่ในส่วนหนี้สินนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับ ในส่วนของสายสะสมเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะครับ เช่นกันครับส่วนของสายเทคนิคเนี่ย ก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับเช่นกันเพราะว่าราคาตอนนี้อยู่ที่บาทสิบห้านะครับ แล้วก็เพิ่งลงมาจาก แถวแถว บาทยี่สิบสองนะครับที่เส้นลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาจะลงมา เทสที่เส้นแนวรับนะครับที่เส้นนัยยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับที่ราคาบาทสองนะ ตรงนี้นะครับมีโอกาสนะครับถ้าจะให้สวยครับมารอรับแถวแถว ราคาบาทสองครับ ที่เส้นนัยยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดดีกว่านะครับเพราะว่า อาจจะมีการลงมาเทสนะครับแล้วก็ย่ำย่ำ สักพักหนึ่งนะแล้วมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับแถวแถว เส้นระยะหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ราคาประมาณบาทยี่สิบสอง มารอรับแถวนี้ครับ อาจจะสวยกว่าครับแถวๆบาทหนึ่งบาทสองตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว VL หากพี่ๆท่านไหนมี หุ้นตัวไหนอยากให้ผมลองมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ นำ ตัวที่พี่ๆคอมเมนต์เนี่ยลองมาดูข้อมูลก่อนเนาะถ้าตัวไหนดูดีนะครับดูโอเคน่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมาทำเป็นการบ้านให้ชมนะครับ ในส่วนการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยมาด้วยครับ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ